สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ เดินทางไปศาลแขวงดอนเมืองนะครับ เช้านะครับ ช่วง 9:30 ถึง 10 โมงนะครับ หลังจากนั้นก็ไป กรมบังคับคดีคบค1ประชาธิเวศนะครับ วันนี้มี2งานนะครับ พิจารณาคดีที่ศาลแขวงดอนเมือง ซึ่งเป็นคดีผู้บริโภคศาลไม่ให้ ออนไลน์ก็ต้องเดินทางไป ศาลอย่างที่แอดเคยบอกนะครับ ว่ามันไม่ใช่สถานการณ์โควิด ระบาด เหมือนสมัยก่อนนะครับ ท่านก็อาจจะไม่ให้ ออนไลน์เนื่องจากว่า อยากให้ ไปศาลนำส่งต้นฉบับเอกสารแล้วก็ อาจจะมีฝ่ายตรงข้ามคือคู่ความจำเลยมา ศาลจะได้ เจรจานะครับ ตกลงกัน จะได้เสร็จการพิจารณาไปคราวเดียวนะครับศาลท่านก็มีวัตถุประสงค์เช่นนี้นะครับ บางคดี ส่งเอกสารอย่างเดียวแต่ว่าทนายโจทก์ไม่ได้แถลง บางสิ่งบางอย่างข้อเท็จจริงก็อาจจะเสียประโยชน์ กับ รูปคดีได้นะเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ FC เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับก็ต้องจดจำไว้นะครับเป็น case study นะครับเพราะว่า ส่งเอกสารฝ่ายเดียวท่านก็ดูเอกสารอาจจะไม่ ได้ถึงละเอียดรอบคอบนะครับเราก็ต้อง เราก็ไม่มีโอกาสที่จะแถลงเนื่องจากว่าไม่ได้ อยู่ต่อหน้าบัลลังก์ในบัลลังก์นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับการเป็นอาชีพทนายความมันต้อง ประสบการณ์แต่ละวันนะครับสะสมมาทำให้เราแข็งแกร่งนะครับเรียนรู้จุดข้อด้อยข้อเสียนะครับใน กระบวนการพิจารณาหรืออะไรต่างๆนะ FC บางครั้งคดีที่คู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามต่อสู้เรื่องอายุความเราก็ต้อง ไปหยิบยกเขาเรียกว่าอะไรนะข้ออ้าง ที่ทำให้อายุความไม่หยุด อายุความมันสะดุดหยุดลงมาต่อสู้ได้นะครับ กฎหมายมันก็มีช่องโหว่ให้เรา นะครับทำงานนะครับต้องดูเอกสารเป็นหลักในแต่ละสำนวน นะครับ ก็ หวังลึกๆว่ามีคดีหนึ่งเนาะที่ พนักงาน ทนายจำเลยต่อสู้เรื่องอายุความเราก็อาจจะเอาการรับสภาพหนี้มาต่อสู้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ แพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/14 193/15 นะครับมาต่อสู้ได้นะสิ เป็นข้อกฎหมายนะครับ คือถ้าคู่ความไม่ยก ขึ้นมาศาลยกไม่ได้นะเรื่องอายุความ คู่ความต้องฝ่ายตรงข้ามต้องยกขึ้นมาต่อสู้นะครับเช่นฝ่ายจำเลยนะครับ เป็นต้น ว่าคดีขาดอายุความ ฟ้องร้องบังคับชำระหนี้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปตามหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ วันนี้วันพุธ กลางสัปดาห์ FC ยังอยู่ช่วงระหว่างปิดเทอมอยู่เนาะรถก็ไม่เยอะนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ ต้นเดือนพฤศจิกาครับ ก็เริ่มเปิดเทอม รถก็จะเริ่มมาติดเหมือนเดิมนะครับ ในซอยซอกซอยต่างๆในซอยนี้ก็จะมี นักเรียนเยอะนะครับ โรงเรียนบดินทร์เดชาศรีสิงหเสนีอีกที่หนึ่งโรงเรียน อิสลามสติชนเนี่ยข้างหน้านี้ก็นักศึกษาเยอะนักเรียนเยอะนะครับ อย่างที่เห็นแอด เนี่ย ตรงป้ายสีเขียวๆนี่นะรั้วเขียวๆนี่คืออิสลามสติชนจะเห็นนะครับ ตอนนี้ปิดเทอมอยู่นะครับ ปิดเทอมอยู่ โอ้เดินไม่ได้กลัวรถเลย จอดรถแล้วก็เดิน ก็เป็นคลิปสั้นๆ ทักทาย FC วันพุธนะครับ หลังจาก ไม่ได้ทำคลิปนาน เพราะว่าไม่ได้เดินทางไปศาลนะ ตอนเช้าภารกิจคือตื่นมาก็มาอ่านหนังสือ เตรียมคดี นะครับ เตรียมสำนวนเช็คผลหมายในระบบ กิจวัตรประจำวันก็อยู่แค่นี้นะครับ ตอนเย็นก็ออกกำลังกาย เป็นประจำนะครับ เพื่อดูแลร่างกายและสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ FC ร่างกายเราก็เหมือนเครื่องจักรนะครับ ถ้าไม่ทะนุบำรุงไม่ดูแลมันก็ เสื่อมโทรมไปตามวัฏจักรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ตลาด นัด ตลาดเช้า อิสลาม ตลาดสด อยู่ข้างเซเว่นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นศูนย์จอดรถ BM ที่เป็น ศูนย์ของ จอดรถนะครับ โชว์รูมนะครับ นักพนักงานก็มาจอดที่นี่แล้วก็เดินไปทำงาน ก็ทักทาย FC นะครับ วันนี้ไปศาล แขวงดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวจะ ผ่านลาดพร้าวนะครับ FC ก็จะไป โอ้โหตรงนี้จอดรถ FC ดูสิ มันเสียไปเกือบ1เลนนะ เกือบ1เลนทำไงอ่ะ เราต้อง จอดข้างทางจริงๆเลยนะ FC มาถึงย่าน ถนนลาดพร้าวแล้วนะครับ มองข้างหน้าจะเป็นไฟเขียวอยู่นะครับ ไฟแดงอยู่นะครับ ไฟแดงฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งนู้นไฟเขียวแล้วฝั่งถนนเมน ก็รอสักครู่เนาะ โอเคนะครับ FC ยังไปรถยังไปไม่ได้นะครับ โอเคไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ไปกลับรถนะครับ แล้วก็ไปเส้นด้านหลังนะครับ ออกไป ปักหมุดก่อนนะครับยังไม่ปักหมุดเลยว่าฝั่งแขวงดอนเมืองยังไม่เคยไปนะครับ โอเค FC ก็มาถึง ย่านที่อะไร สถานีรถไฟฟ้านะครับลาดพร้าว83แล้วนะครับก็จบคลิป แรกของเช้าวันพุธนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ